ตอนนี้ครับเราได้รัฐบาลใหม่แล้ว มีนายกที่ชื่ออนุทิน ในมุมมองของตลาดหุ้นครับมีหุ้นที่ได้ประโยชน์หลายตัวมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวนี้ที่เป็นหุ้นของตัวนายกเอง แต่ว่ายังมีอีกหลายตัวมากๆ ได้ประโยชน์จากนโยบายของพรรคภูมิใจไทย จะมีหุ้นอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะครับ ใครอยากเข้ากลุ่ม Open Chat ฟรีๆ ดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peddy Trader ครับ วันนี้ชวนมาคุยครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้รัฐบาลชุดใหม่นะครับกำลังจะมีครม.ใหม่เกิดขึ้น นายกก็มีการโหวตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้นายกใหม่ที่ชื่อว่าอนุทินชาญวีรกุลนะครับ มาจากพรรคภูมิใจไทยที่เป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ทีนี้ครับมันจะมีหุ้นในตลาดหุ้นไทยที่มักจะได้ประโยชน์ จริงๆแล้วเนี่ยการที่ได้รัฐบาลใหม่เนี่ยหุ้นทั้งตลาดส่วนใหญ่ได้ประโยชน์นะเพราะว่ามันมีความชัดเจน มีความแน่นอนมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าใครจะเป็นนายกก็ตาม ไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลเป็นครม.ก็ตามนะครับ หุ้นไทยเนี่ยได้ประโยชน์ เพราะว่าเมื่อมีรัฐบาลที่ชัดเจน มันจะทำให้ตลาดหุ้นไทยนะมีความแน่นอนเพิ่มนโยบายจะเดินทางไปประมาณตรงไหน หุ้นพวกค้าปลีก พวกการจับจ่ายใช้สอย ก็น่าจะดีตามขึ้นไปด้วย อันนี้คือธรรมดาปกติ แต่ว่าในรัฐบาลเฉพาะของแต่ละกลุ่มตรงนั้นนะครับ มันก็จะมีหุ้นที่ได้ประโยชน์แตกต่างกันออกไป ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของพรรคแกนนำ นโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลที่มีการหยิบมาใช้ อย่างรัฐบาลก่อนหน้าเป็นของคุณแพทองธาร ก็จะมีหุ้นพวก พี อาร์ ไนน์ เปิดให้ดูนะครับ จะมีตัวนี้ที่มีการขึ้นแรงๆหลังจากที่ได้เป็นนายกนะครับ ช่วงที่เขาได้เป็นนายกน่าจะเริ่มประมาณตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าชุดตรงนี้ที่ขึ้นไปเนี่ยอันนี้ก็เป็นอานิสงส์นะครับของการที่ได้เป็นรัฐบาล คืออานิสงส์เนี้ยอาจจะมาจากทั้งทางตรงและก็ทางอ้อม แต่ตลาดหุ้นไทยครับก็จะมีการขยับเล่นตาม อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งนะครับ หรืออื่นๆอย่างเช่น เอส ซี อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีคล้ายๆกันตรงนี้ แต่ตัวเมื่อสักครู่จะชัดกว่า หรือย้อนไปรัฐบาลก่อนหน้านี้ครับ ที่เป็นเจ้าของหุ้นอสังหาริมทรัพย์ก็จะมีตัวนี้ ที่มีการขึ้นแรงๆเกิดขึ้นนะครับ จำไม่ได้นะว่าตรงไหน ผมจำช่วงเวลาไม่ได้ แต่น่าจะเป็นชุดประมาณช่วงตรงนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ พอตัดมาที่ภาพปัจจุบันครับ ก็จะมีตัวนี้เป็นตัวชูโรงหลักๆเลยนะครับ เพราะว่าเล่นแรงๆตั้งแต่ประมาณ สามสี่ วันก่อนหน้านี้ เล่นแบบแรงแบบสะใจนะครับ จากหุ้นที่เอามาถือเก็งกำไรได้ ก็กลายเป็นหุ้นที่เดย์เทรดในวันก็ยังได้เลย พอสภาพคล่องมันสูง มูลค่าการซื้อขายมันเยอะคนหรือว่ามวลชนเนี่ยต่างเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในหุ้นตัวนี้กัน อันนี้คือตัวหลักนะครับของชุดนี้เลย ส่วนตัวรองลงไปครับจะมีตัวนี้ อันนี้ก็เหมือนกันครับเป็นหุ้นในตระกูลเดียวกัน แล้วก็จะมีพวก ดี โอ ดี แล้วก็มีตัวอื่นอีกที่ไม่ค่อยมีสภาพคล่อง แต่ถ้าเป็นคนในพรรคภูมิใจไทยก็อาจจะมีพวก พี ที จี ครับ มี เอ เอ็ม เอ พี อาร์ เอ็ม พวกนี้คือกลุ่มคนที่เป็นพวกบอร์ดบริหารหรือผู้ถือหุ้นเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทย พอพรรคภูมิใจไทยมาเป็นรัฐบาลเนี่ยที่เราต้องโฟกัสต่อไปในการเก็งกำไรนะก็คือว่านโยบายของเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมเปิดจากเว็บของเขาให้ดูนะครับ อ่ะตรงนี้ครับที่เห็นครับนี่คือนโยบายในเว็บของพรรคนะครับ ซึ่งแน่นอนว่านโยบายเหล่านี้อาจจะถูกหยิบมาใช้ ก็ได้ หรืออาจจะไม่ถูกหยิบมาใช้ก็ได้ แต่ว่าพอการคาดการณ์ครับแนวโน้มส่วนใหญ่ก็น่าจะประมาณตรงนี้ ตลาดหุ้นเนี่ยมักจะมีการเก็งกำไรไปก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวเรามาไล่ดูไปด้วยกันนะว่าแต่ละนโยบายเนี่ยมันมีอะไรที่ได้ประโยชน์บ้าง จริงๆมันมีคนทำสรุปนะอย่างเช่นพวกโบรกเกอร์ต่างๆเนี่ยผมอาจจะเอาข้อมูลมาประกอบด้วยนะครับอ่ะนโยบายแรกครับ เงินกู้ฉุกเฉิน ห้าหมื่น บาท อันนี้หุ้นที่ได้ประโยชน์น่าจะเป็นพวก leasing เนาะสวัสด์ เอ็ม ที ซี ติดล้อ และน่าจะยังมีอีกหลายตัว แลนบิดครับ อ่าวไทยอันเดอร์มัน อันนี้ชัดเจนว่าน่าจะเป็นพวกรับเหมาก่อสร้าง ก็จะมี ซี เค สเตคอน ซี เค ก็จะมาด้วยนะ รถเมล์ไฟฟ้ารถ พี เอ็ม สองจุดห้า น่าจะเป็นพวก อี เอ เน็ก บี วาย ดี นะครับ อสม อันนี้ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะว่าจะมองเป็นตัวไหน ถัดมาครับ ฟรีน้ำดื่มสะอาด อันนี้น่าจะมี มีหุ้นตัวนี้เกี่ยวข้องนะ เพราะว่าวันล่าสุดเนี่ยเห็นมีการขยับขึ้นมาตัวนี้ครับ อี เอ เอส ที ดับเบิลยู ก็คือเป็นหุ้นที่ทำพวกสาธารณูปโภค พวกน้ำดื่มต่างๆนะ จริงๆเหมือนน่าจะมีอีกหลายตัวนะ แต่ว่าผมเห็นว่าตัวนี้มันมี volume ในวันล่าสุดเข้ามา มันเป็น big lot ด้วยแหละ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มี volume เหมือนกันครับ แล้วพอมีเล่นแรงๆวันล่าสุดด้วย ก็ชัดเจนแล้วว่าตัวนี้น่าจะได้รับประโยชน์ กองทุนประกันชีวิต หกสิบ ปีขึ้นไป ก็น่าจะเป็นหุ้นกลุ่มประกันนะครับ อย่างเช่น ที คิว เอ็ม ที แอล ไอ บี แอล เอ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาดูทีละตัวนะครับ ชุมชนดีแหล่งท่องเที่ยวดี น่าจะเป็นหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวเนาะ ผู้ประกอบการดี แต่ไม่มั่นใจว่าจะลงที่หุ้นพวกโรงแรมใหญ่ๆหรือเปล่า หรือว่าจะไปที่รายย่อยที่เป็นพวก เขาเรียกว่าทำโฮมสเตย์อะไรเงี้ย จะไปพวกนั้นหรือเปล่า พักหนี้ สาม ปี ก็น่าจะเกี่ยวกับพวกการจับจ่ายใช้สอยนะ พอมีการพักหนี้เนี่ย เงินก็ยังไม่ต้องไปใช้หนี้เนาะ เงินก็อาจจะถูกหยิบมาใช้ในการกินใช้ในชีวิตประจำวัน พวกค้าปลีกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เกษตรร่ำรวย Contract Farming อันนี้ผมยังนึกไม่ค่อยออกเหมือนกันนะครับ แล้วก็เครื่องฉายรังสี เครื่องฉายรังสี ศูนย์ฟอกไต ศูนย์ฟอกไตจะมีตัวนี้ครับ ที่ทำเกี่ยวกับไตนะครับ เคยมีเก็งกำไรในช่วงที่เลือกตั้งมาทิ้งละ ตัวนี้ทำพวกเครื่องกรองไต น่าจะเป็นบริษัทลูกของ เอฟ วี ซี ด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เกี่ยวโยงนะครับ มีการกระตุกขึ้นมาก่อนเหมือนกัน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ เออ มันมีเล็กๆตรงนี้ด้วยนะครับ ซูมให้ดูดีกว่า หลังคาโซลาร์เซลล์ ถ้าหลังคาโซลาร์เซลล์ก็น่าจะเป็นพวก เอ่อ มีกัฟกับกันกุลนะครับ ที่ประกอบเข้ามา มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า มันมีอยู่ตัวหนึ่งนะที่ขายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ผมนึกชื่อไม่ออก ติดไปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะ ลองไปดูที่เว็บของ eFin บ้างนะครับ เห็นมีรวบรวมรายชื่อหุ้นไว้ ของ eFin ครับ ก็มีการรวบรวมรายชื่อไว้นะว่า ถ้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ย เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยครับ ก็จะมีหุ้นที่ได้ประโยชน์ เช่นพวกเงินกู้ฉุกเฉินเนาะ ธนาคาร สินเชื่อ ค้าปลีก โซลาร์เซลล์ กับกันกุล แลนบิด เชื่อมสองฝั่งทะเลนะครับ มีสเต็ก สเต็กคอนเนี่ยครับ ซี เค นิคมครับ แล้วก็โลจิสติก ท่องเที่ยวประมาณนี้ ถ้าเป็นพวก wellness ก็จะมีพวกโรงพยาบาลใหญ่ๆนะครับ สองโรงพยาบาล รถเมล์ไฟฟ้าก็ สาม ตัวนี้ แต่นี่เขาบอกว่ากลยุทธ์เนี่ย วางจุด stop loss อย่างระมัดระวัง เพราะว่า สาม ตัวนี้เป็นหุ้นที่ค่อนข้างเก็งกำไรนะครับ แล้วก็ดุเดือดนิดนึง อันนี้ประกันนะครับ เครื่องใช้รังสี แล้วก็หุ้นอื่นๆตรงนี้ครับ เป็นหุ้นที่เขาเรียกว่าเป็นคนในพรรคภูมิใจไทยนะครับ ทั้งทางตรงและทางอ้อมเนาะ ทีนี้ลองมาไล่ดูแต่ละตัวครับ มาดูกราฟกันบ้างนะครับ เริ่มจากพวกพวกเงินกู้ฉุกเฉิน ห้าหมื่น บาทก่อนนะครับ ไปดูที่กลุ่มธนาคารครับ กลุ่มธนาคารตอนนี้ก็ทรงดีทั้งนั้นเลยนะครับ ขึ้นแบบว่าไม่ได้ย่อไม่ได้อะไรแต่อย่างใดนะ ไปเรื่อยๆนะ เนี่ยพวกนี้ครับ ทรงกราฟค่อนข้างดีนะ โดยเฉพาะพวกหุ้นตัวใหญ่ๆนะ แล้วก็พวก ไฟแนนซ์ ครับ พวกพักหนี้ต่างๆ พวกสินเชื่อ เอ่อ จะมีตัวนี้ครับ เอ็ม ที ซี ขึ้นแรงเลยครับนี่ครับ สามสี่ วันหลังเนี่ย เอ็ม ที ซี สวัสด์ สวัสด์ก็ขึ้นมานานนะครับ ทรงดีมาต่อเนื่อง ติดล้อก็เรื่อยๆครับ พวกนี้ครับ ทรงดีทั้งนั้นเลย แล้วก็พวกค้าปลีกนะครับ จะการจับจ่ายใช้สอยน่าจะดีขึ้นครับ กระตุ้นเศรษฐกิจเนาะ เซเว่น หุ้นเซเว่นนะครับ แล้วก็พวกอื่นๆน่าจะมากันหมดเนาะ แล้วก็พวกโกลบอล ดูโฮม โฮมโปรนะครับ เห็นว่ามาเยอะเหมือนกันครับ สามตัวนี้มันเป็นขายพวกวัสดุก่อสร้าง วัสดุตกแต่งบ้านนะ สวยๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็พวกแก๊งรถเมล์ไฟฟ้าครับ รถเมล์ไฟฟ้าจะมี อี เอ กราฟก็มีการกระดกหัวขึ้นนะ ก็เป็นการเก็งกำไรที่ติดตามนะครับ ผมก็ติดตามเหมือนกัน แล้วก็มี Next ส่งดีครับ บี วาย ดี หุ้นสามตัวนี้ก็เคลื่อนไหวล้อกันไป แต่ว่าก่อนหน้านี้มีประวัติไม่ค่อยดีตรงที่ว่ามีการ force sell หรือว่าผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยมีการขายลงมา แต่ว่าในการเก็งกำไรระยะสั้นๆก็ยังพอเล่นได้อยู่ครับ แล้วก็มีพวกประกันชีวิตเนาะ ประกันชีวิต ก็จะมีพวกนี้ แต่ทรงกราฟยังไม่ได้ขยับนะครับ กราฟยังนิ่งๆ แทบไม่ขยับเท่าไหร่ เนี่ยมีตัวนี้ครับที่เห็นขยับชัดวันก่อนครับ แล้วก็มีพวกเครื่องฟอกไต แต่ว่า volume ยังไม่มาเท่าไหร่ กราฟเริ่มเริ่มแต่ volume ยัง แล้วก็พวก Finance Leasing อะไรเงี้ยครับ ก็ขยับกันหลายตัว ทำให้เมื่อเราไล่ๆดูแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าหุ้นที่ได้ประโยชน์เนี่ย ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ไหนนะ มันมีอยู่เสมอ อันนี้ก็จะเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์ในรัฐบาลของคุณอนุทินนะครับ ถ้าเป็นตัวหลักที่เราโฟกัสในช่วงนี้ก็จะเป็นตัวที่อยู่หน้าจอนี้เนาะ เพราะว่าได้รับประโยชน์โดยตรงหรือว่าทางอ้อมก็น่าจะต้องมีบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าเหมือนเป็นการที่เราเนี่ยทำการบ้านเพื่อเตรียมรอตลาดเปิดในสัปดาห์หน้านะครับ จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่แค่สัปดาห์หน้า อาจจะมีการเล่นต่อเนื่องไปอีกหลายอาทิตย์ หรือว่าหลายเดือนเลยก็ได้นะครับ หลังจากนี้น่าจะตามองครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกด Subscribe ช่อง Peddy Trader ด้วยนะครับ ใครอยากเปิดพอร์ตหรือเรียนคอร์ส เดย์เทรด ออนไลน์ รวมถึงเข้ากลุ่ม Open Chat ฟรีๆ ดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปได้นะครับ วันนี้ช่อง Peddy Trader ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ